เลิศอุ๊ยสวย สวยเลยชอบบีบคือน่ารัก สีม่วงทัดใจจริงๆนะคะ เท่ปะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมา unbox กัน ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือสัปดาห์ที่แล้วอะเป็นอะไรไม่รู้ก็คือแบบล้มละลายหนักมาก อยู่ดีๆก็แบบเข้าไปสั่ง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 จนงงว่าแบบสั่งอะไรมากหนาคือรู้สึกว่าตัวเองสั่งเยอะมากก็เลยแบบอ่ะถ้าล้มละลายขนาดนี้ฉันต้องไม่ล้มละลายอย่างเดียว ฉันต้องมีคอนเทนต์มาถ่ายลง YouTube เออทีนี้ก็เลยจะมา unbox ของกัน แต่มันเป็น unbox ทิปนะ เพราะว่าแกะแล้ว คือบางอย่างก็แกะแล้ว บางอย่างก็ ก็แกะแล้ว <laughs> ทุกอย่างอะไร เพราะว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เพราะว่าแบบของมาเนี่ย มันอดใจรอไม่ไหวเว้ย คือของมาปุ๊บ เราต้องแกะเลย มันอดใจไม่ได้จริงๆ คือนับถือมากนะ คนที่แบบว่าเก็บของไว้เยอะๆ แล้วมา unbox ทีเดียวอะ คือแบบคารวะมากๆ แต่ว่าทางนี้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น unbox คลิป unbox ทิปไปแล้วกัน โอเค เอาอันนี้ก่อนละกัน มาแรกสุด ก็คือเป็นพวกเคสโทรศัพท์ต่างๆ อันนี้สั่งมาจาก SHEIN คือที่สั่งวันนี้ก็คือหลายแอปหลาย Official มากๆ อันแรกก็จะเป็นเคสสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นเคสใสที่มันมีแบบว่าช่องเสียบบัตร นั่นแหละก็จะสั่งเคสใสมาสองอันมั้งที่เออเหมือนกันมีช่องเสียบบัตรเหมือนกันสองอันแล้วก็ แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ แล้วก็เป็นเคสกระจก คล้ายๆมันมันเป็นมันเป็นโลหะนะแต่มันก็ไม่รู้ว่าสองหน้าได้หรือเปล่ายังไม่ได้แกะออกมาเลย แล้วก็เป็น griptok สองอัน ก็เป็น griptok อันนี้สองอัน เดี๋ยวเมื่อกี้ให้ดูอะไรอ่ะ <laughs> เป็นอันนี้ โอเค อ่ะ เป็น griptok อันนี้สองอันนะทุกคน ต่อไปต่อไปต่อไปก็ยังอยู่ในเอาของ SHEIN ให้หมดกันเลยไหม น่าจะมีสามอย่างนี้มั้ง SHEIN คือผิดด้านไปหมด เออ ก็จะเป็นเล็บปลอมลายลายนี้แหละ ที่ติดอยู่ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายแบบนี้ซึ่งแบบว่าน่ารักกุบกีบคือน่ารัก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแว่น คือตอนนี้มันดึกแล้วอะทุกคน แล้วคือแบบว่าก็มาอัดคลิปตอนดึก ก็จะเป็นแว่นสีม่วงน่ารักคือแบบสังเกตไหมว่ามีแต่สีม่วง เมื่อกี้เคสก็เป็นสีม่วง เล็บก็เป็นสีม่วง แว่นก็ยังสั่งเป็นสีม่วง อ่ะเสื้อสีม่วงด้วยงง เท่ปะ เฮ้ยได้อยู่นะ มีซองใส่แว่นมาให้ด้วย ต่อไปเป็นหมวดอิเล็กทรอนิกส์บ้างดีกว่า ก็คือ คีย์บอร์ด กับ เมาส์ ก็คือสั่งมาอย่างละสองอัน ก็ไม่ใช่ของเราคนเดียวไง เอาให้พ่ออันนึง เอาให้เราอันนึง เออ ของเราก็ เซตเนี้ย อันเนี้ยสั่งมาจาก อันนี้สั่งมาจาก Apple Cheap คือดีเลยนะ คือแบบว่ามันเหมือนคีย์บอร์ดแบบสัมผัสดีแล้วก็สีสวยมากๆ ถ้ามีสีม่วงอ่ะ ก็จะสั่งสีม่วงไง แต่ไม่มีก็เลยเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน แล้วอีกอันนึงก็ คือเราจำได้ว่าเราสั่งสีเขียวเหมือนกันเว้ย ภาพกล่องเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่เปิดมา มันเป็นสีขาวเว้ย เราก็งงเหมือนกันว่าแบบ เหรอวะ หรือมันเขียวแล้ว เนี่ยมันแบบว่า เขียวๆขาวๆนิดนึง เห็นไหม แต่ว่า ในภาพอ่ะ มันจะเขียวเดียวกับเขียวเมาส์เว้ย ของจริงมันอ่อนกว่านิดนึง ซึ่งปุ่มกดก็ ก็ ก็เหมือนพิมพ์ดีดอะ เรา เรา เรารู้สึกว่าเราชอบปุ่มกดอันนี้มันแบบมันมันมือกว่า เนี่ยทุกคน ได้เลย แต่ว่าน้ำหนักหนักไปนิดนึง อันนี้มันจะ เบากว่า แต่ว่า ก็ ก็ได้อยู่นะ ทำอันนี้ก็คือแบบ ที่บ้านเอา เออ อันนี้ก็ พกพาเอา เออ เลิศ คีย์บอร์ดอันนี้กับเมาส์อันนี้ เราสั่งมาจาก Shopee แต่เมาส์อันเนี้ยไม่ได้เอามาคุณพ่อใช้อยู่ จิกมาไม่ได้ ก็มันก็เป็นเมาส์ เมาส์บลูทูธนี่แหละ เป็นเมาส์คล้ายๆเมาส์เครื่องคอมเลยแบบไม่ปวดมือ ถ้าเมาส์เมาส์อันนี้มันจะแบนๆหน่อย มันจะปวดมือนิดนึง อันต่อไป อันต่อไปก็ยังอยู่ในหมวดแบบว่า อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า ก็คือมันคือแบบว่าที่พันสายไฟ แต่ว่าอันนี้ก็คือพันแล้ว เห็นไหมว่ามันทิปทุกคน คือโปะนะว่ามันทิป เออ มันก็จะเป็นแบบ ที่พันสายไฟอะไรอย่างงี้ มี มีหัว มีหัวแบบ Care Bear มาให้ด้วย น่าจะร้อยกว่าบาทมั้งใน Shopee เหมือนกัน มี มี มีแบบสายรัด แต่เราก็ไม่ใช้ คือเขาให้มายาวมากเลยนะ อันเนี้ยคือที่เหลือ คือเราพันแล้วอันนี้มันเหลือ แล้วชุดเราก็ มันจะมีหัวชาร์จอันนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์มา เราใช้ของ ของอันเดิมอะ อันที่มันเป็นหัวใหญ่ๆอะ <coughs> อืม ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใช้ แต่ว่า สีม่วงอีกแล้ว ทุกอย่าง ทุกอย่าง everything ล้วนสีม่วงงงมาก ก็คือตอนนี้ก็ น่าจะบ้าสีม่วงแหละ ช่วงนี้คือเป็นอะไรกับสีม่วงไม่รู้ คือแบบ สีม่วงทัดใจจริงๆนะคะ อย่างสุดท้ายนะทุกคนวันนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอแล้วก็คือแบบว่าต้องมาแกะพร้อมทุกคนจริงๆ มันเป็น cushion จาก Laneige ซึ่งมันเป็นรุ่นสีม่วงอะทุกคนที่เขาออกออกมาวันที่สี่แล้วมันเป็น limited อะเอออันนั้นแหละ ก็คือเราอะขอเล่าเรื่องก่อนเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นไป ก็คือเราอะอยากได้ cushion Laneige มานานแล้วเว้ย อยากได้รุ่น matte อืม แต่ทีนี้ปุ๊บ ก็ราคามันก็ค่อนข้างสูงสำหรับแบบเด็กนักเรียนอะนะ ก็ก็เลยแบบว่า โอเครออดใจรอจนจนเนี่ยเหตุผลที่เราแบบตัดสินใจซื้อก็คือพรีเซนเตอร์ <laughs> หยิ่นวอร์แล้วหนึ่งสีก็คือรุ่นเนี้ยมันเป็นสีม่วงทุกคน ดูจากที่ฉันซื้อต่างๆมาที่มันเป็นสีม่วง และอันนี้ก็คือสีม่วงก็เลยแบบแล้วมันเป็น limited ด้วย แล้วมีโปรด้วย คือแบบเหตุผลแบบเยอะร้อยล้านก็เลยแบบ โอเค ยอม ซื้อ อันนี้คือเราได้มาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาท เป็นโปร ไม่ใช่โปร ก็เป็นโปรของเขาว่าแหละ ก็คือแบบไปดูในไลฟ์ที่หยิ่นวอร์ไลฟ์อะแล้วก็โอเค ซื้อเลย <laughs> เพราะมันเป็นสีม่วง มันเป็น limited เด้อ คือแบบฉันแพ้ใจมากๆ คือคิดว่าแบบว่าซื้อครั้งเดียวก็คือได้หลายต่อเลย เอาจริงๆป่ะก็คือจะซื้อตั้งแต่แรกๆเลยที่รู้ว่าหยิ่นวอร์เป็น brand ambassador brand ambassador แอมพูดว่าไงแอมทำไมพูดไม่ออก
Brand ambassador.
เออ นั่นแหละ ทุกคนหันนะ สีม่วง มันแบบม่วงระเบิดฟ้า มาเปิดกันเลยข้างใน เราจริงๆเราซื้อแค่ cushion อันนี้ไง ต้องนั้นคือของแถมไง ของแถม ว้าย ของแถมคือเยอะมากทุกคน ได้ คือเราไม่ซื้อของไม่เคยไม่เคยศึกษาของ Laneige นะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง โอ้ย อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง something อุ้ยสวยเลยทุกคน เป็นแบบว่าโฮโลแกรมใสๆอ่ะ เลิศอยู่นะ เลิศอุ๊ยสวย สวยเลยชอบ I love โฮโลแกรมมาก ก็จะมี อันนี้ใคร อันนี้คือตัว test เหรอ เออ จะเป็นตัว test เป็นลิป เป็น cleanser ต่างๆ ใช่ cleanser ฉันพูดถูกแล้วเนาะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร ติ๊กเกอร์เหรอ อืมแล้วก็จะเป็นอันเนี้ยกระปุกเล็กๆ คืออะไรก็ไม่รู้ครีม something สักอย่าง แล้วก็ลิปมันจ้า ลิป sleeping mask นะคะสองอันใช่ปะวะ อันเดียวกันปะวะ อ่ะ อันนี้บำรุงผิวหน้าเนาะ อันนี้ลิปเนาะ โอเค โอเค แล้วก็ดูของแถมไปแล้วก็จะมาถึง cushion ของเรากัน ซึ่ง cushion อ่ะ มันมีแค่เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น เว้ย ซึ่งเราอ่ะ ก็ไม่เคยลองว่าแบบ เราจะใช้ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสาม วะ เพราะว่าที่ดูมา โอ้โหรวยสวยรวยนะรวยอยู่รวยสวยมากเฮ้ยชอบอ่ะสีสวยอะสีเป็นแบบว่า น้ำเงิน ม่วงม่วงน้ำเงินคำคามมันจะออกไปทางน้ำเงิน ออกไปทางฟ้าคำคามสีครามมากกว่า สวย พูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อ เราไม่รู้ว่าเราใช้ ยี่สิบเอ็ด เอ็น หรือ ยี่สิบสาม เว้ย ซึ่งเราก็จะมาลองกัน ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เขามีเบอร์เดียว แต่ว่าในตัว ในตัว ตัวเนี้ย ตัว ตัว test ตัวอะไรสักอย่างมี ยี่สิบสาม มาให้ ซึ่งเดี๋ยวเราลองว่าเบอร์ไหนมันเข้ากับเรามากกว่า แต่วันนี้แต่งหน้ามาแล้วไง อันนี้เป็นมีเบอร์เดียวรุ่นเดียวก็คือรุ่น matte เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย เฮ้ยมันก็ดำอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวตกว่ะ ไม่กล้าใช้พับอะกูเลอะทำไงดี น่าจะลองซื้อใช้มาหมดแล้วหรือเปล่า มีเราหรือเปล่าที่แบบว่าเพิ่งเคยใช้หรือเปล่า ก็คือไม่เคยซื้อของ Laneige เลย สักอย่างอุ้ยชุ่มมากแม่ ขอลองที่มือก่อนได้ไหม ขาว รู้เรื่อง รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยว่าขาว น้องก็ขาว ขอลองหน่อยซิ แต่ว่าอันนี้ก็คือลง ลงแป้งมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมี เห็นไหมรอยสิว ปั๊มนิดเดียวก็คือออกมาแบบ เห็นไหมคะว่าขาว มันขาวกว่าผิวดิฉัน เป็นไง โอเคปะ ก็เนียน คือมันเนียน โอ้ยแว่นตก คือมันเนียนขึ้น แต่ว่ามัน มัน มันขาวไปหนึ่งเบอร์ เบอร์ยี่สิบสามน่าจะโอเค เห็นชัดว่าขาว โอเค ทุกคน ขอเก็บก่อน แก ฉันแบบ ฉันชอบสีกล่องมาก นั่นเลยค่ะทุกคนสำหรับการ unbox ทิปในวันนี้นะคะ ก็คือ unbox จริงๆก็มีอยู่อย่างเดียวนอกนั้นทิปค่ะ นอกนั้นแกะมาแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันเยอะนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมมัน นิดเดียวก็คือไม่ได้พูดถึงอะไรเลยมั้งพูดถึง Laneige อะเยอะสุดแล้วเพราะว่าเสียตังค์หนักที่สุดที่ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปลงนะคะทุกคนยังไงวันนี้ก็บ๊ายบายลาก่อนพร้อมกับตังค์ที่เสียไปแต่ไม่เป็นไรเราได้คอนเทนต์ค่ะ